สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ดอยช้างมูบ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เหนือสุดประเทศไทยนะครับ กับบรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ แสงอาทิตย์ก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงนะครับ และอากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว จะมีกี่ครั้งในคนเราที่มีโอกาสได้มาสถานที่ดีๆ กับรถคู่ใจแห่งนี้ และแน่นอนว่าวันนี้ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ขี่และครอบครองรถ Suzuki Sprinter รถที่ดีแห่งยุค แปดสิบ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ